อันนี้หนูไปเอามาคำถามมาจากไหนใครถาม
รวม
มึงคนเดียวแหละ <laughs> มึงถามอยู่คนเดียวเลยมานั่นแหละถามกูอยู่คนเดียว
โสดแล้วเป็นยังไงบ้าง ความรักกับงานตอนนี้โฟกัสอะไร
กูอยากโฟกัสความรักนะ <laughs> กูเหงาจน panic กูขึ้นแบบอ๋อเฮียมันเหงาขนาดนี้เหงา เหงามากโสดแล้วคือเหงา DM ก็จะมีเป็นแฟนคลับก็กลายเป็นทุกวันนี้คุยกันทุกวันโชคดีหน่อยที่เป็นคนที่มีแฟนไม่เคยมีแฟนซ้อมเลยทั้งๆที่เราอะน่าโดนซ้อม
เราไม่น่ารอดหรอกวะ
ไม่น่ารอดน่าโดนคนใดคนหนึ่งแต่ก็ไม่มีรอดกลัวที่สูงกลัวที่แคบกลัวที่มืด panic ขึ้นว่ะ panic ไม่เคยขึ้นชีวิตประจำวันเลยนะพี่อะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้อยู่กับอีจ๊ะ Channel นะคะคุณคือคนก็อยากแบบรู้เนาะว่าชีวิตอีจ๊ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เพราะว่าจากที่เคยมีแฟนแล้วพอมาโสดอะไรเงี้ยมึงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถามมาเลยอันนี้หนูไปเอามาคำถามมาจากไหนใครถาม
รวม
มึงคนเดียวแหละ <laughs> มึงถามอยู่คนเดียวเลยมานั่นแหละถามกูอยู่คนเดียวมันอยากรู้มันจะถามกูตั้งแต่แรกๆแล้วอ่ะคำถามแรก
อัปเดตชีวิตตอนนี้
อัปเดตชีวิตตอนนี้หรอ ทำอะไรหลายอย่างในคนเดียวกันตอนนี้ก็ไปร้องเพลงทุกวันคอนเสิร์ตนี่ยืนพื้นเลยทุกวัน14 ปีก็มีแค่โควิด2 ปีที่ไม่ได้ร้องเพลงทุกวันล่าสุดมีทำสครับเจคาวเนี่ยสครับจ๊ะนะคะใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนสครับสามารถ add ไลน์ได้นะคะ @jcrown นะคะ @jcrown นะคะพูลวิลล่าก็คือกำลังจะสร้างเนาะอยู่ที่ไซโยน่าจะสร้างประมาณมกราคมกุมภาอย่างเงี้ยประมาณ7หลังนะคะใครที่สนใจก็ซื้อขาดได้เลยแล้วเราก็มีหลังบ้านที่ดูแลให้ที่แบบว่าจะมีซับที่เขาจะมาดูแลเรื่องแบบว่าหาลูกค้าให้คุณดูแลบ้านให้คุณอะไรเราก็จะมีให้ราคาก็ไม่แพงเพราะจะไม่ชอบทำอะไรแพงๆคือแบบอยากให้คนที่มีความฝันอยากมีพูลวิลล่าได้เป็นเจ้าของพูลวิลล่าสวยมากเลยนะพูลวิลล่าแต่ไม่กล้าให้เห็นนะเดี๋ยว ที่อื่นก็เอาแบบไปอีก <laughs> จ่ายก็แบบว่าเยอะแพงคือการทำพูลวิลล่าเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันง่ายไม่ง่ายเพราะเราทำแล้วขายเลยเราต้องแบ่งแปลงโฉนดต้องนู่นนี่นั่นและแบ่งแปลงโฉนดมันก็ไม่ได้ง่ายไงข้างบ้านมาเซ็นข้างที่มาเซ็นยอมรับในการวัดรางวัดอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างอัปเดตก็มีแต่งานงานงาน
โสดแล้วเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยโสดแล้วเป็นยังไงบ้างโสดแล้วอย่างแรกเลยนะเหงาไลฟ์สดทั้งวันเวลาเราไลฟ์สดอ่ะคนชอบมาถามว่าแม่หนูเพิ่งเลิกกับแฟนมีวิธี move on ไหมเมื่อก่อนไม่อินงงว่าทำไมเราต้อง move on แล้วก็ move ไปเองจะมาถามเราทำไมเข้าใจปะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่งรู้ว่าอ๋อเฮียมันเหงาขนาดนี้เหงา เหงามากโสดแล้วคือเหงาถามว่ามีแบบจุ๊บจิ๊บคุยเนี่ยไม่มีเลยแบบ 100% ก็มันอยู่กับกูทั้งวันกูยังไม่ได้คุยกับใครเลยวันนี้ไม่มีเลยอ่ะ
DM ก็ไม่มี
DM ก็จะมีเป็นแฟนคลับเด็กน้อยเลยอ่ะแบบเด็กน้อยเลยอ่ะไอ้น้องบีน่าหนูอายุกี่ขวบอ่ะประมาณ5 ขวบเลยมั้งไปดูเราที่งานนครปฐมรักมากจากรักอยู่แล้วรักมากกลับบ้านร้องไห้อยากจะไปอยู่กับพี่จ๊ะแม่ก็เลย DM มาหาส่งคลิปมาว่าน้องติดพี่จ๊ะมากก็กลายเป็นทุกวันนี้คุยกับบีน่าทุกวันเด็ก5 ขวบผู้หญิงเนี่ยบอกแล้วคุยทุกวันเห็นไหมกูคุยจริง <laughs> กูบอกแล้วจริงจังกูคุยจริง กูไม่มาเล่นๆเด้อ
หนูจะเป็นแฟนคลับ นะคะ พี่จะอย่าลืมดูหนูนะคะ หนูชื่อน้องนีน่าค่ะ พี่จะน่ารักเฉยร้องเพลงเก่งถ้าพี่จะไปร้องเพลงที่ไหนหนู บอกหนูด้วยหนูจะไปดูพี่จ๊ะ
และคนว่างเขาก็ตอบไปอย่างนี้เลย
ขอบคุณ
<laughs>
ก็ว่างแล้วตอนเนี้ยว่างแล้ว
บอกแล้วว่าเขาไม่มีใครคุยเลย
ความรักกับงานตอนนี้โฟกัสอะไร
กูอยากโฟกัสความรักนะ <laughs> กูเหงาจน panic กูขึ้นอะคุณทำไมมันเหงาขนาดนี้วะคือมันไม่ได้อยากจะมีแฟนอะเข้าใจป่ะไม่ได้อยากจะมีแฟนอะไรหรอกแต่มันก็คุยได้บ้างนะไม่ใช่แบบฮะคุยกับมีหน้าทุกวันเลยตอนเนี้ย
ลองเล่าให้ฟังที่พี่จ๋าแชร์ว่าพี่จ๋าเป็น panic อะอยากรู้ว่าแบบ
หรอ
อาการมันเป็นยังไงหมายถึง
panic ขึ้น
มันเริ่มจากอะไร
มันเริ่มจากว่าเราเนี่ยขับรถไปคือเราเป็นคนกลัวที่สูงอยู่แล้วกลัวที่สูงกลัวที่แคบกลัวที่มืด panic อะมันจะต้องกลัวอย่างใดอย่างหนึ่งแต่กูกลัวมาแล้ว3แล้วตอนนี้ปกติเนี่ยเราขับรถไปเวสเกตเนี่ยเราจอดรถข้างล่างเนอะรถพี่อะก็ขับปกติก็จอดข้างล่างปกติวันนั้นไปทำฟันก็รีบขับวนไปข้างล่างจะไปหาที่จอดเฮ้ยรู้สึกมืดแล้วแคบใจสั่นเต้นแรงมากเหงื่อออกมือขาสั่นตัวชาหายใจแบบหายใจไวมีความรู้สึกว่าหวาดระแวงกลัวจังเลยว่ะกลัวจังเลยแต่ก็แบบกั้นใจอ่ะเพราะนัดหมอไว้ 11 โมงจอดรถปุ๊บพี่เป๊กรออยู่ที่คลินิกเดินขึ้นไปบอกพี่เป๊กว่า panic ขึ้นว่ะ panic ไม่เคยขึ้นชีวิตประจำวันเลยนะพี่อ่ะไม่เคยเลยเว้ยบอก panic ขึ้นว่ะพี่เป๊กเขาก็ แล้วสรุปแกจะทำไม่ฟันก็บอกว่า บ๊อบบี้ไม่เคยขึ้นไงปกติ panic จะขึ้นแค่ตอนจะขึ้นเครื่องหรืออยู่บนเครื่องแค่นั้นเขาบอกว่าทำฟันมันต้องปิดตาใช่ไหมเป็นผ้าปิดตาใช่ป่ะไอ้ผ้าสีเขียวปิดตาแล้วปุ๊บตอนขูดหินปูนอะเชื่อป่ะกูกลัวมากใจกูสั่นใจสั่นมากใจจะสั่นแบบเฮียมันจะตายอะแต่พยายามนึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกมันแค่ทำฟันอะไรเงี้ยคือมันไม่เห็นอะไรไงคิดไปเรื่อยไปเปื่อยเลยจนทนไม่ไหวบอกหมอหมอคะเอาผ้าออกได้ไหมใส่แว่นก็ใส่แว่นสีเหลืองๆคิดว่ามันจะดีขึ้นสรุปไม่ดีขึ้นเว้ยใจยังสั่นอยู่รู้สึกว่ากลัวเพราะมันจะมีเครื่องเลเซอร์ไอ้ฟันอะไอ้ที่แบบคนที่ฟอกฟันอะมันจะมีเครื่องที่แบบมาเลเซอร์ใช่ปะล่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ ปล่อยแสง
อ๋อ
ปล่อยแสงปล่อยแสง
นั่นแหละแล้วเราพูดไม่ได้อะแล้วกูก็ยังกลัวอยู่กลัวมากสะกิดเงี้ยบอกหมอไปตามญาติให้หน่อยปตาญาติให้หน่อยพูดเงี้ยให้ตามญาติหมอเขาตั้งหน้าตั้งตาทำฟันให้กูเหมือนเขาแบบไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรก็ใช่ปะเขาทำสักพักพี่หายใจเงี้ย เหมือนจะตายอ่ะจนหมอต้องไปเรียกพี่เป๊กมาแต่เป๊กเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นนะตอนแรกเกือบแล้วเกือบบอกหมอว่าอยากฟังธรรมะฟังธรรมะดีขึ้นไงเพราะเราติดการฟังธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเกือบตายก็เลยมาโพสต์แล้วคนก็แชร์เยอะว่าคนเป็นกันเยอะแล้วส่วนมากก็ขึ้นตอน ทำฟัน
พี่จ๋ามันเป็นอันเนี้ยมากี่ปีแล้วคือมันเริ่มจากอะไรเริ่มจากขึ้นเครื่องเหรอ
เริ่มจากขึ้นเครื่องเมื่อก่อนโควิดเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนาะที่พี่จ๊ะไปช่วยโรงพยาบาลระนองตอนนั้นเนี่ยมันตกหลุมอากาศแบบแรงมากแรงแบบแรงมากอะจนทุกคนนั่งพนมมือทั้งหมดและเราพื้นฐานเราเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้วพอเราไปเจอเหตุการณ์นั้นปุ๊บเราก็เริ่มกลัวความสูงเริ่มกลัวการขึ้นเครื่องแต่ก็พยายามขึ้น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 จนครั้งสุดท้ายที่ไม่ขึ้นเลยคือไปกับอาน้ำคอตูมอะอาน้ำไปเป็นเพื่อนเนาะแบบว่าเวลานั่งเครื่องไปเล่นงานอะจะขอตั๋วเครื่องบิน2ใบ อาน้ำก็เป็นเพื่อน panic ขึ้นจนแบบว่าเหงื่อออกตัวชาเหมือนหายใจไม่ออกใจเต้นแรงรู้สึกว่าวิววิวเหมือนมันจะตายบอกอาน้ำว่าไปตามแอร์ให้หน่อยแอร์เดินมาหาพี่อ่ะคุณจ๊ะใจเย็นนะคะลูกเรือใจเย็นนะคะใจเย็นอย่างเงี้ยหายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจเข้าลึกๆจับมือแอร์แน่นเลยมึงรู้ป่ะ peak สุดกูบอกแอร์บอกว่าพี่เดินไปบอกกัปตันให้จอดก่อนได้ไหม เฮ้ยจริงๆเหมือนกูจะแวะซื้อสาลี่สุพรรณบุรีอย่างเงี้ยแวะซื้อข้าวแกงเพชรบุรี
feel แววทองมอเตอร์เวย์
ใช่จนแบบตัดสินใจว่าไม่ขึ้นเครื่อง 100% ก็ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยวันเนี้ยถ้าไม่ขึ้นแบบ 100% เลยนะจากโควิดมาถึงวันนี้ก็กี่ปีแล้วล่ะ4ป่ะ
โหแล้วก็วิ่งงานก็นั่งรถตลอด
นั่งรถแบบช่ำๆกลัวมากตอนแรกเนี่ยไม่ได้อินกับเรื่องคนเป็น panic เลยเพราะว่ามีคนที่รู้จักเป็น panic แล้วเวลาคุยกับเรามันก็จะค้นยากินยาแล้วก็บอกเฮ้ยพี่มึงทำอะไรวะกูกินยา panic มึง panic คืออะไรการหวาดระแวงการกลัวนู่นนั่นบอกอุ้ยมึงฟังธรรมะมันอยู่ที่ใจตอนนี้กูเป็นนำเขาไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> แต่ panic ทุกคนมันไม่ได้เป็นตลอดเวลาเพราะบางคนไม่รู้จักว่า panic คืออะไรแล้วก็ดราม่าว่าถ้าเป็น panic ก็ร้องเพลงไม่ได้ด้วยสิ panic มันจะขึ้นเป็นบางเวลากลัวที่สูงที่แคบที่มืดใช่ไหมบางทีเราไปอยู่ในที่มืดบางทีไปอยู่ในที่แคบก็ไม่ได้ขึ้นนะแต่ MRI เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้เข้าไม่ได้เลยถ้า MRI ต้องเอามือออกมาใครต้องจับมือกูอะแล้วไม่ได้เลยแล้ว MRI กี่นาที30นาทีกูตาย
แล้วขึ้นลิฟต์คนเดียวได้ไหม
ขึ้นลิฟต์ไม่ขึ้นเลยคนเดียวไม่ขึ้นและดวงนะวันนั้นไปเล่นงานคอนเสิร์ตกับไอ้น้องอิงฟ้าขึ้นก็มีกาดไปด้วยพี่เป๊กพี่แชมป์พี่แล้วก็กาดมารับข้างล่างเนอะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปลิฟต์ค้างกูถามกาดว่าพี่ลิฟต์เคยค้างไหมไม่เคยเลยคุณจ๊ะครั้งแรก คือมันเหมือนมันเป็นดวงอะ
มีสิทธิ์จะหายไหมพี่จ๊ะ
มีสิทธิ์ไหมมันหายได้นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเคมีในสมองเนอะต้องกินยาด้วยแล้วก็หลักๆเลยอะพี่ว่าตัวเราอะสำคัญนอนหลับต้องพักผ่อนให้เยอะๆความเครียดสะสมเยอะพี่ความเครียดเยอะแล้วไม่มีเวลา relax นอนก็น้อยแล้วเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยหน้าเวทีเวลาแบบในผับอะคนก็ส่งเหล้ามาแล้วก็จอยคนแอลกอฮอล์ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่ง
ช่วยบอกมุมมองความรักในวัย30บวกหน่อยว่าต่างจาก ตอนวัยรุ่นไหม
โอ้โหต่างสุดๆตอนวัยรุ่นเราพูดตรงๆว่าเรามองคนที่หน้าตากูชอบคนหล่อแล้วร้องเพลงเพราะแค่นั้นอะแค่นั้นเลยคบได้ไม่ได้เดี๋ยวร้องเพลงกูฟังก่อน แล้วสเปคแบบไหนก็เอาแค่นั้นไม่ได้มองไปถึงอนาคตแต่พอเราโตขึ้นความรับผิดชอบจริงๆมันก็ยังเหมือนเดิมนะเพราะตอนวัยรุ่นพี่ทำงานตั้งแต่อายุ11พี่ก็ทำงานแล้วพี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่อายุ11ซึ่งความรับผิดชอบพี่ก็ยังเหมือนเดิมแต่เราอะมองอนาคตไปไกลขึ้นคือเราเป็นคนทำงานอะเราเป็นคนทำงานแบบทำงานเยอะอะก็อยากได้คนที่ขยันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมองอีกมุมนึงอยากได้คนที่ขยันคอยแบบ support ในเรื่องความขยันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคน feel นั้นแต่ก็ต้องเป็นคนแบบดีด้วยนะไม่ใช่ขยันแล้วเตะเช้าเตะเย็นก็ไม่ไหวนะเข้าใจปะโชคดีหน่อยที่เป็นคนที่มีแฟนไม่เคยมีแฟนซ้อมเลยทั้งๆที่เราอะน่าโดนซ้อม
เราไม่น่ารอดหรอกวะ
ไม่น่ารอดน่าโดนคนใดคนหนึ่งแต่ก็ไม่มีรอดตอนนี้มุมมองการเป็นแฟนอยากมีแฟนมันเปลี่ยนแต่ถามว่าอยากมีไหมนะวันนี้ไม่ได้อยากมีเฉยๆอยากทำงาน เหงา
อีกกี่ปีเราคิดว่าอยากมีละหรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่มีความรู้สึกว่าต้องอีก3ปี5ปีจะมีแฟนมีครอบครัวไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่าไม่ได้อยากมีลูกแต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าทำงานเอาเงินไปไหนไม่รู้บ้านพักคนชรา <laughs> พูลวิลล่า
อะไรที่ไม่ชอบและอะไรที่ชอบที่สุด
ไม่ชอบ ไม่ชอบที่สุดหรอไม่ชอบหลายอย่างจังเลยชีวิตอะไรที่ไม่ชอบหรอบางครั้งก็ไม่ชอบอยู่คนเดียวใครเป็นโรคนี้บ้างไม่ชอบอยู่คนเดียวแต่บางคนอยู่เยอะก็ไม่ชอบคนเป็นปะ
เป็น
พี่ไม่ชอบอยู่คนเดียวรู้สึกเหงามีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูเหงาจังเลยเหงาไม่มีเรื่องเครียดนะพี่ไม่มีเรื่องเครียดแล้วชีวิตพี่มีงานทุกวันนี่ก็ไม่มีอะไรเงี้ยนอนเหงาร้องไห้
เฮ้ยเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเป็น แบบนั้นเลยค่ะ
ความที่ว่าเราแบบออกไปทำงานงานเรา entertain ไงแล้วพอเรากลับมามันอยู่คนเดียวมันเงียบ
ใช่ มันเป็นความเครียดสะสมล่าสุดไปเล่นงานไปงานกลางแจ้งเนาะงานแบบกลางแจ้งอะไรเงี้ยรถตู้จอดปุ๊บก็มีคนมาเคาะกระจกเป็นป้าอายุประมาณสัก40กว่าเกือบ50แล้วก็ลงไปสวัสดีค่ะเขาบอกขอถ่ายรูปหน่อยเขาก็เมามาแล้วนะเราก็ได้ค่ะถ่ายรูปเขากอดพี่แล้วเขาก็ถ่ายรูปพี่นะเป็น10-20รูปอะสักพักหนึ่งเจ้าของงานก็เดินมาบอกว่าไปถ่ายกับนายกไปถ่ายกับท่านสสนะครับคุณจ๊ะเขามารอที่ข้างเวทีแล้วในขณะที่เราเดินไปป้าก็เดินกอดกูนะ ป้าเดินกอดนะแต่ป้าพูดบอกว่าเฮ้ยจะถ่ายแต่กับคนรวยเหรอคนจนไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหม
แล้วเราถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วเขายังเดินกอดกูอยู่เลยเขายังจับมือกูอยู่เลยกูบอกอ่ะค่ะเขาบอกว่าเนี่ยมาเพราะจ้าเลยนะแต่ทำไมนิสัยอย่างนี้ดังมาได้ก็เพราะประชาชนฮะ
เอ้า
ล่าสุดเจอแบบนี้วันนั้นใครที่อยู่ในเหตุการณ์คอมเมนต์ทีนะคะว่าจริงไหมมันก็เลยความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความเครียดสะสมหรือเปล่าที่ชีวิตเราแบบเราไปงานทุกวันอะแล้วคนมาดูเราเยอะใช่ไหมมันก็ต้องมีดีบ้างมีไม่ดีสักหนึ่งคนสองคนแต่เราเสือกเองที่จะไปเก็บความรู้สึกไม่ดีมาแต่คนที่ดีเราเสือกไม่โฟกัสอะก็เลยเป็นความเครียดสะสมอะไรอย่างเงี้ยกลับมาบางทีเหงาก็ร้องไห้เหมือนคนบ้าต้องฟังธรรมะ
แต่ช่วยได้เลย
ช่วยได้เลยธรรมะช่วยพี่ได้ไอ้ทำไมชอบก็ไม่ชอบกันไม่ชอบช่วงชีวิตตอนกลางคืนตอนเนี้ยเวลาต้องกลับมาบ้านแล้วอยู่ในห้องมันรู้สึกเหงาอ่ะมันรู้สึกเหงาอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไม่ชอบแต่ถ้าตอนนี้ชอบที่สุดคือชอบไลฟ์สด
อะไรก็จริง
คนเหงา
ก็จริงมึงว่ากูเหงาปะทุกคนดูจ้าทุกคนว่าจะเหงา
เออ
แล้วไลฟ์ทุกวันอะ
ปะตอนเนี้ย เมื่อกี้ไปออฟฟิศไปเจอตัวแทนมาทำงานทั้งวันโอ้ขับรถรถติดผ่ารถติดกลับมามาถึงปุ๊บไลฟ์สดกลับมาจากงานที่1ที่2ไลฟ์สดไลฟ์เพจเสร็จเอาโผล่ IG เสร็จไป TikTok
ไลฟ์ทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มรักหมดลูกรักทุกแพลตฟอร์มถ้าจะโผล่ไลฟ์นี้จบไลฟ์นี้ไปแพลตฟอร์มนี้ไปเลยจะยังปกติอยู่จะแค่เหงานะคะ <laughs> ช่วยมาคุยหน่อยใครก็ได้ส่ง direct อะไรมาคุยกับกูหน่อย
ส่งรูปโป๊มาทำไง
<laughs> ตอนนี้
อะไรเออ
มีนะจ๊ะล่าสุดเอาขึ้นได้ไหมรูป
อุ้ยจริงเหรอ ไอ้ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออก
<laughs> นี่มี
โอ้โหเต็มเลย
เยอะ
เต็มเลยที่ถือในสแปมอะ
ดำแล้วส่งมาหลายรอบแล้วคนเนี้ยถ้าได้ดู EP นี้อยู่ไม่ต้องส่งมาแล้วเอาสครับจะไปขัดกันได้ <laughs> เผื่อมันจะขาวขึ้นมาก็จะว่าที่ทำให้รู้สึกว่ากูไม่อยากมีแฟนเพราะว่านี้แหละ <laughs> ดำฟันอุ้ยกูท้อมาก
เข้าใจแล้วว่าทำไมร้องไห้
<laughs>
เขาเจออะไร
ก็เลย
ขอได้หนึ่งอย่างจะขออะไรตอนนี้
ขอได้หนึ่งอย่างขออะไรวะขอให้แบบ panic หายอะคือมันไม่ได้แกล้งเป็นนะทุกคนจะบอกเลยนะว่าบางคนแบบเรียกกระแสเพราะว่างานเริ่มไม่มีแล้วฮัลโหลไปดูตารางงานตอนนี้เป็นคนที่ไม่มีข่าวก็มีงานทุกวันอยู่แล้วเพราะด้วยความที่เพลงเรามันเยอะอะแล้วเราก็มีตัวตนเนาะอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นความโชคดีของจ๊ะจ๊ะไม่เคยรู้สึกว่าต้องสร้างกระแสเพื่อจะต้องมีงานไม่เคยมีความรู้สึกนั้นแต่มันเป็นจริงๆ panic เนี่ยคนไม่เป็นอะไม่รู้จริงๆถ้าขอได้อย่างหนึ่งจริงๆก็ขอให้แบบ panic หายแล้วก็อย่าไปเกี่ยวข้องกับโลกพวกเนี้ยหมด หรือว่าใครอยากถามอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะพี่จ๊ะชอบจังเลยเวลาพี่จ๊ะมาตอบ Q&A อยากถามอันเนี้ยถามได้เลยเป็น10 ข้อก็ถ้าพิมพ์เก่งก็ถามมาเลยเดี๋ยวทำให้1 EP โฮอะไรไม่มีอะไร on อยู่แล้ว <laughs> มึงโฮทำไมก๊อฟมึงโฮทำไม
อ้าวดีไง
ไม่มีอะไร on อยู่แล้วมึงโฮทำไมก่อนตอนนี้ประมาณนี้นะคะที่รักก็ฝากด้วยเนาะสครับเจขาวจ้านะคะที่รักช่วยเรื่องผิวขาวผิวใสแล้วก็ผิวนุ่มนะคะใครที่เป็นสิวที่หลังนะคะตัวนี้ช่วยด้วยนะคะใครที่เป็นแบบสิวตามตัวมีจริงๆนะจ้าก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยพอใช้ตัวเนี้ยมันรู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่าสิวมันค่อยๆหายไปนะคะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะตัวนี้เป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะฝากด้วยนะคะใครสนใจเป็นตัวแทนนะคะก็ทัก LINE add ได้ @jcrown นะคะหรือว่าสแกน QR code ตอนนี้ได้เลยนะคะตอนนี้ถ้าคุณสมัครมานะคะคุณอาจจะได้คุยกับจ้าทั้งวันเลยก็ได้ <laughs> เหงามันเหงา ไปแล้วนะคะทุกคนอยากถามอะไรอยากให้พี่จ๊ะไปไหนทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาพูดอันเนี้ยมาประมาณกี่ปีแล้ววะอยากให้ทำอะไรอ่ะ
เบียร์นะ
แต่เวลาเขาอยากให้ทำกูก็ไม่ทำ <laughs> เขาก็เลยคอมเมนต์มาว่าให้พิมพ์ทำอะไรเขาพิมพ์มาอย่างงี้ไม่นะมันมีเวลาเดี๋ยวไปให้ไงบ๊ายบายทุกคนฝากกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้จ้าด้วยนะคอมเมนต์ให้จ้าหน่อยนะคะที่รักบ๊ายบายนะคะ ทำอะไรอ่ะบูม
เสือดีกว่า
ทำอย่างนั้นแหละคนตัดออก